แต่ว่าหลังเนี้ยเพราะว่าห้องหลังเนี่ยห้องด้านหลังเนี่ยห้องหลังช่องหลังเนี่ยนะ เราจะกั้น
ที่ตั้งแล้วทำเป็นพระประธานเลย
สำหรับ ได้จ้า แล้วเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วมีที่กั้นอย่างเงี้ยนะมีกั้นแล้วก็ ด้านหน้า
ให้บังลม
บังลมนิดนึงแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นคูหานิดนึง
ค่ะ
ก็แล้วแต่อาจารย์แล้วกัน
แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนะโมเดล
โอเค
ด้านหลัง จะเป็น ออกมาก็จะเป็นรูปแบบนี้คล้ายๆกัน เป็นรูปแบบนี้ เนี่ยอยากพระเนี่ยอยากจะได้เป็นหลวงพ่อประแหลมตอนจุดธูปเทียนค่อนข้างจะนั่นแล้วก็
มันใช้แตกหมดแล้วนะพี่นะ
ปูนเปินแตกหมดแล้ว
ไม่เคยสะพายกระเป๋าเงินล้าน
อ้าวเดี๋ยวเทเสาเอกปฐมฤกษ์ อ่ะ เทปฐมฤกษ์แล้ว
โรคดี
สาธุ
อ่ะแปะมา คนละกระแป๋งมาแม่ถือให้
ฝั่งนู้นมั่ง
ไป
มา อิติโสภควายุปเย จัตตาโลอิทิปาทาสันติปาโท วิริทิปาโทจัตตาโลอิทิปาทานุภาเวนะ ทีคายุโกโหตุเม สา เดี๋ยวส่งต่อ เดี๋ยวอาจารย์รอ
ไป ให้จ้าง จ้า
ขอบคุณมากครับ จับกล้องไม่ได้เลยมีที่ชู่กันเหรอ เหรอ จำไม่ได้
เนี่ยสั่งตามช่างเขา
อ๋อช่างบอก
ช่างเขาจะจดลงให้
ก็ดีค่ะ
สั่งตามช่างแล้วเราจะได้ขนาดอาจารย์
ไม่ใช่
เขาจะได้
ของ คือของเขาจะทยอยมาให้
อ๋อ สั่งไว้เลย
ใช่เพราะโยนจะได้ งานนี้ แค่นี้นะอะไรนี้ แล้วก็อันนี้มันเป็นไม่ในค่าแรงช่าง ค่าแรงช่าง มันเขียนไว้คร่าวๆจ่ายแล้วโยมไปจ่ายเอง
เพราะว่าเขาจะได้มาเบิกอาจารย์ง่ายๆเดี๋ยวเผื่อเข้ามาไม่เป็นเวลา
คือเราก็จะให้เขาเป็น
งวดไป
อาจารย์นี่ยอดค่าของมันนะคะหมด ค่ะของเขาไม่นี่ด้วย ไม่คิดค่าอะไรแต่ไม่ได้แต่งชุด
เดี๋ยวโยมใส่ชุดขาวใช่ไหม
จ้ะ
ต้มยาแก้เด็กอะไรได้หรือแก้ตก
พยาน
2 เดือนไม่เสร็จนี่ปรับป่ะ
ปรับแพงกว่าค่าแรงด้วย
ให้สร้างอีกหลังหนึ่ง
ไม่ใช่
ให้สร้างอีกหลังฟรีค่าแรง
คือถ้าปรับในภาษีจะเสียน้อยหน่อย
มีหนังสือ
อ๋อนิมนต์อาจารย์ใช่ไหม
แบบนี้ป่ะ ไอ้ที่ทำกระเป๋านะมันให้ปรับนะ
ไม่ยอมให้ปรับไง
5 โมงเย็นเหรอ
เดี๋ยวก็
ทำพิธีก็ฉันเพล
จะไป
รายได้เยอะ
โอ้มืดเลยสิวันนี้
โอ้โหหลายชั่วโมงเลยยืนอยู่กันเมื่อวานตีเส้น
ชั่วโมงได้5 โมงแล้ว
แล้วกฎหมายมันต้องทำ
เมื่อกี้ไม่ได้พระอาจารย์เซ็นใช่ไหม
ไม่ใช่คือมันทำให้คือว่า ทำให้ แต่ว่าเราขายถูกกว่า
วันนั้นก็ซื้อไป35ไม่ใช่มี
อาจารย์เก็บค่าในหน้าไว้ด้วยนะ
ไปเที่ยวเดี๋ยวเที่ยวก็กลับ
จ้า
ก็ได้40-50 ล้านแล้ว
คนอื่นก็ได้ไม่ใช่ฉันได้แต่ฉันได้เป็นเงินของไม่ใช่คนนี้เจ้านี้ถ้าคนนี้ได้นะอาจารย์หลัง ไอ้หลังคาโบสถ์นี่เสร็จ ขอบารมีเขาได้ เรียบร้อยแล้ว
ขอโทษครับ
มีช่างประจำวัด
ดีเลยค่ะมีช่าง
ทีแรกว่าจะช่างเรียนตรงมาตีแล้ว
ตาเหรอ ไป จะทำสูงแบบนุ่นไม่ได้
1 พฤษภา 47
เอาไงวางไง
วันนี้มาปิดทองคำปิดที่คานนะฮะ
เรียกคุณงานมาเบิกตังอาจารย์ได้งานต้องเบิกกับเรา ฝนตกแฉะเลยเนี่ย ป้ายล้ม ว้าย แฉะแฉะแฉะ เอาไว้ทำอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย ไม้หนาด้วย นะมีเศษไม้ นะ ไอ้ไม้ท่อนๆนะ เห็นนะเหลือไม้หนักด้วยไม้เต็งเนี่ย
อ๋อยังมั้งเขายังไปเรื่อย
มันบังศาลาไม่สวย เอาต้นนานดีกว่า
อันนี้นะ
เอาเสานี้ก่อนดิ แอดเอาเสานี้ <laughs> ต้องมาล้างน้ำตรงนี้
ถวาย ทองคำ สร้างศาลาอเนกประสงค์ด้วยทองคำสืบอายุพระพุทธศาสนา ไหนแม่ทำไหน อ่ะสาธุอิติปิโสภควา
สาธุ
อิติปิโสภควาอิติเยนะจัตตารโรอิทิปาตาอิทิปาโตวิทิปาโตจัตตารโรอิทิปาตานุภาเวนะทิปายุโกโหตุเม ทิปายุ
ไม้โดนน้ำเลย
นะ
แสดงว่าเมื่อเช้าน้ำท่วม
ไม่เป็นไรครับ
ก็ไม่เอาไม้ขึ้นมาบนนี้ ไม้นี่เขาใส่แล้วก็วางขา
อ๋อข้างบนนี่เป็นไม้ใช่ไหม
เป็นไม้หมดเลย ไม่ได้เลย สีต้องซื้อสีเนี่ย
สภานะครับ 2547 นะเราก็มาดู ความคืบหน้าของการสร้างศาลาอเนกประสงค์นะครับ โอ้สร้าง ไปเยอะแล้วนะ